สวัสดีจ้า พบกับพี่ใหม่นะคะ ในคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพามารับของฟรีนะคะ ง่ายๆ แป๊บเดียวนะคะ และ map ที่เราจะมารับของนะคะ ก็คือ map Island of Move นั่นเองนะคะ ไปกันเลย พอวิ่งมาถึงตรงนี้นะคะ ก็แค่กด E นะคะ แล้วก็คลิกตรงด้านล่างนะคะ ตรงที่ใส่โค้ดนะคะ แล้วก็พิมพ์ D I Y นะคะ อ่า ได้รับของแล้วหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นคทานะคะ อันต่อไปนะคะก็พิมพ์ V I C T O R Y L A P นะคะ กดเลยนะคะ อ่า ได้อีกอย่างแล้วนะคะ ของชิ้นนี้ก็คือหูฟังสีม่วงนะคะ มาโค้ดต่อไปนะคะ W O R L D A L I V E อ่ะ อันนี้ก็ได้ตุ๊กตาบนไหล่นะคะ แต่ว่าพี่เคยรับแล้วนะคะ อันต่อไปนะคะ F E W T นะคะ I N G แล้วก็ T H E S T A state นะคะ อ่า ได้ของแล้ว อันนี้จะเป็นกระเป๋านะคะ ต่อไปนะคะ S T R I K E A P O S E ได้อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะคะ ต่อไป G E T นะคะ M O V I N G ได้อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแว่นตานั่นเองนะคะ เอาล่ะ คราวนี้ก็ไปดูดีกว่านะคะ ว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะคะ อ่ะและนี่ก็คือของที่เราได้นะคะ อันแรกก็จะเป็นคทาเลยนะคะ คทานี้ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นหูฟังสีม่วงนะคะ อันที่สามนะคะ จะได้ตุ๊กตาบนไหล่นะคะ ตุ๊กตาบนไหล่ ต้องดูนี้ นี่จะเป็นตัวนี้นะคะ พอดีพี่เคยรับมาแล้วเนาะ อันที่สี่นะคะ ก็จะได้เป็นกระเป๋าใบนี้นะคะ อันที่ห้าก็จะเป็นหมวกนะคะ อันที่หกก็แว่นนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลย อ่า และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราได้มานะคะ มีทั้งหมดหกชิ้นเลยนะคะ นี่ <laughs> พี่หาชุดที่มันใส่เหมาะๆไม่ได้ไง พี่ก็เลยไปใส่ชุดฟรีเซอร์นะคะ ที่พี่เคยทำเอาไว้นะคะ อ่า ของชิ้นแรกที่เราได้เมื่อกี้นะคะ ก็คือกระทานี้นะคะ เป็นกระทาแบบกระทาเวทมนต์เลยทุกคน และอันที่สองนะคะ ก็เป็นหูฟังนะคะ เป็นรูปใบไม้สีม่วงนะคะ อันที่สามนะคะ เป็นตุ๊กตานะ ตุ๊กตาโดนเข้าไปอยู่ในสมองเราแล้ว <laughs> มันน่าจะกำลังแทะสมองพี่อยู่นะคะตอนนี้ และที่สี่นะคะ ก็เป็นกระเป๋าอันนี้นะคะ นี่ กระเป๋าใบสีดำนะคะ อันที่ห้านะคะ ก็เป็นหมวกเนี่ยนะคะ และอันที่หกนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นแว่นตาสีม่วงๆนะคะ เฮ้ย มันเข้ากับชุดฟรีเซอร์พี่มากเลยทุกคน อ่ะก็รับง่ายๆนะคะ ต้องพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ให้ถูกด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่วางโค้ดไว้ให้ใต้คลิปเลยแล้วกันนะคะ สำหรับน้องๆที่ไม่เคยรับนะคะ ก็ไปรับได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยคลิปนี้ไปแล้วจ้า